สี่หมื่นสองพัน
นี่รถเก๋งมีหลังคา มีแอร์นะ
หกหมื่นแปดพันนะครับ หกหมื่นแปดพัน อันนี้เบนซินนะติดแก๊สประหยัดมากนะครับ สี่หมื่นห้าพัน ถูกแล้วอันนี้รถขับได้ปกตินะครับ สี่หมื่นห้าพัน อันนี้เปิดอยู่ สองหมื่น
หายากแล้วนะครับเนี่ย
นะครับสองหมื่น เปิดอยู่ หกหมื่นสองพันหกหมื่นสองพัน
ครับ อุ้ยมีคู่เลยอ่ะ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน
ใช่
ตัวนี้เยอะมาก
จบประมาณห้าหมื่นพอมีไหมครับ
ห้าหมื่น มันไม่มีหรอกนะฮะมีอยู่หมื่นเดียวมีรถไฟฟ้าด้วย
นี่
ORA Good Cat
มาแล้ว
เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้ว
แมวดีมาแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับนะครับทุกทุกท่านครับเข้าสู่เพจสยามอินเตอร์ประมูลครับง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ครับวันนี้สวัสดีครับเบิร์ดสุดหล่อ
สวัสดีครับ ครับ ใครๆก็ประมูลได้ สวัสดีครับ ครับ ครับพี่พี่ต้นสุดใหญ่
มา มาเจอกันอีกแล้วนะฮะคือวันนี้รถมีแต่รถสภาพแบบเรียกว่ามีทุกรูปแบบนะครับมีทั้งเก่ากลางเก่ากลางใหม่
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ใหม่
ครับ
แล้วก็ใหม่
ไม้ใหม่
ใหม่แต่ถูกทุกคันนะครับ
ไม้ใหม่
สี่หมื่นสองพัน
นี่รถเก๋งมีหลังคา มีแอร์นะ
ปีอาจจะเก่าหน่อยแต่สภาพก็เก่านั่นแหละ <laughs> แต่ราคาก็สมน้ำสมเนื้อครับเรียกว่าโอเคเลยเป็นเกียร์ออโต้นะครับ
ครับ อืม ได้นะราคายังได้อยู่
ตัว
Okay.
ทีด้าลาติโอนะครับแต่เอาตรงนั้นราคานี้ก็ถือว่ายังยังยัง
ยังยังสูงหน่อย
ยังสูงอยู่นิดนึงแต่ว่าก็ซื้อได้นะครับสภาพโดยรวมนะครับ
อืม
หกหมื่นแปดพัน นะครับคันนี้เป็นปี สองพันสิบ นะครับ Super Platinum นะครับเป็นรุ่น เอส เอ็กซ์ นะครับตัวนี้รถขับได้ปกตินะครับล้อลงมาแล้วโอ้ยนี่แต่งสวยนะเบาะของแท้หรือของเทียม
สองจุดห้าด้วย โหราคาได้เลยนะ ของไทยจ้ะจ้ะ
ตอบไม่ตรงคำถามถามว่าแท้หรือเทียม
ครับ ทำในประเทศไทย
ของทำในประเทศไทยแสดงว่าเป็นของแท้ครับ
ครับพี่ ยังไม่ใช่ท็อปจ้ะ
กระจกมือหมุนนะฮะตัวนี้นะครับ
ครับ
วีโก้แชมป์ปี สองพันสิบสาม สองจุดเจ็ด อุ้ยแต่ก็ถูกนะ สองจุดเจ็ด อี นะครับ หกหมื่นแปดพัน อันนี้เบนซินนะติดแก๊สประหยัดมากนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบ นะครับเป็นเกียร์ออโต้ตัว J นะครับ สี่หมื่นห้าพัน ถูกแล้วอันนี้รถขับได้ปกตินะครับ สี่หมื่นห้าพัน หลายคนถามว่าไอ้นี่มันเป็นราคาเปิดหรือเปล่าเป็นราคาเปิดแล้วก็เป็นราคาอนุมัติขายด้วยแต่วิ่งไปเท่าไหร่ไม่รู้อ่าหน้าร้านขายอยู่
Okay.
สองแสนสองหมื่น Mazda สองครับเป็นตัว
อืม
Elegant ครับตัวนี้
ให้อีกแล้ว
เปิดอยู่ หกหมื่นสองพันหกหมื่นสองพัน
ครับ อุ้ยมีคู่เลยอ่ะ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน
ใช่
ตัวนี้เยอะมากนะครับเป็นตัว
ซีดานต้องคู่เลย
ตัว Spirit หนึ่งจุดห้า Max นะครับตัวนี้ตัวท็อปเลยนะครับ
อันนี้เป็นไร
ออปชั่นก็คือพวงมาลัยหุ้มหนังแล้วครับแล้วก็เป็นกุญแจบิดสตาร์ทนะครับเขาเรียกว่าเป็นกุญแจเลยนะอ่าอัจฉริอัจฉริยะนะครับคุณ
กูฟเหรอ อ๋อ Elegant Immobilizer
แล้วที่เขาเรียกกุญแจอะไรนะเลดๆนะ
Keyless
เออ keyless มันคืออะไรมันเหมือนกันใช่ไหม
Keyless กุญแจ keyless คือปัจจุบันมันจะไม่มีการสัมผัสกันระหว่างกุญแจกับแม่กุญแจลูกกับแม่จะไม่มีการสอดใส่เสียบกัน
มา อืม อือ
ครับแต่ keyless จะใช้เป็นสัญญาณ
อย่าพูดถึงเรื่องสอดใส่เราไลฟ์อยู่มันมัน
อ๋อมันใส่
สิบแปดบวกเด็กดูอยู่เยอะ
ก็ใส่กุญแจ
อ๋อโอเค
เป็นก็เป็นดอกกุญแจ
ครับคันนี้สปิริตคันนี้เป็น Max นะครับ multifunction ฝั่งซ้ายนะครับและนี้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง
Elegant ครับ ครับ นี่ สวยๆเลยนะ
อ่าสีดำกับสีขาวแต่ว่า
นี่ ราคาดี
ถ้ามันจะไปจบก็อยู่ประมาณสักเกือบเกือบแสนหรือว่าแสนหน่อยๆแต่หน้าร้านก็ขายเกินนั้นอยู่แล้วนะครับถ้าสภาพสวยๆนะฮะ
เกือบๆครับ ใช่
ต้นครับรถเก๋งจบประมาณห้าหมื่นพอมีไหมครับ
ครับ อย่าใช้คำว่าพอมีไหมเรียกว่าเอากี่คันดีกว่านะครับมาห้าหมื่นมันไม่มีหรอกนะฮะมีอยู่หมื่นเดียวแต่ว่าต้องเก็บงานหน่อยอย่างนี้ครับหมื่นเดียวออโต้ซิตี้นะครับ
ใช่ครับ
หนึ่งจุดห้า
ไทซีป่ะ
อี เอ็กซ์ ไอ นะครับเป็น Type C ตัวนี้เขาเรียก
จ้ะ
Type C ขับได้ปกติหมื่นเดียวรวมค่าดำเนินการก็อยู่ สองหมื่น กว่าบาทแต่ตัวนี้ต้องเก็บงานหน่อยนะครับอันนี้ต้องมีเรื่องสีด้วยนะครับอยู่ประมาณหมื่นเดียวนะครับเปิดหมื่นเดียวเป็นราคาเปิดเป็นราคาขายนะครับยังไม่รวมแวตยังไม่รวมค่าดำเนินการก็อาจจะอยู่ประมาณสัก
ครับ จ้ะ อืม
สองหมื่น กว่าบาทนะครับมีรถไฟฟ้าด้วย
ครับ นี่
ORA Good Cat
มาแล้ว
เข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้ว
แมวดีมาแล้ว นี่เราต้องให้ทีมช่างอันดับหนึ่งของเรา
จะช็อตเปล่าพนักงานเรานะครับประสบการณ์กว่าสองวันนะครับเพิ่งรับเข้ามานะครับหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นอันนี้นี่หลายปีแล้วหลายปีแล้วนะครับ
ครับ โอ้ย ใช่ใช่ ครับ
ORA Good Cat นะครับนี่กำลังชาร์จไฟเห็นไหมนี่ชาร์จแบบแบบนี้เลยนะครับเราพ่วงสายมานะครับหน้าสวยนะครับนี่เลยสวยเลยรถไม่มีเกียร์มีแต่ตัวอะไรรู้หมุนๆนะครับอันนี้มีอีกหลายคันนะครับในสต็อกเรานะครับไม่ได้มีแค่นี้นะอันนี้เป็น
ใช่
แค่บางส่วนแค่นั้นเองนะครับป้ายแดงนี่เกือบล้านตัวนี้แปดแสนได้มั้งถ้าตัวท็อปท็อป
Okay.
ผมว่าตัวนี้ก็เกือบตัวท็อปนะ
ท็อปท็อปนี่เป็นล้านเลยนะอันนี้เป็น two-tone นะครับมีหลังคาซันรูฟนะครับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรถไฟฟ้าอันนี้แสนกว่าบาทครับอันนี้เปิดแสนกว่าบาทใช่แสนกว่าบาทประมาณแสนแปดครับตัวนี้คันนี้ก็ไม่เกิน ห้าหมื่น นะไม่เกินห้ารู้สึกว่าจะเปิดอยู่ สองหมื่น นะครับเป็น Vios หนึ่งจุดห้าอี
อุ้ยตัวแรกเลยนะ
ใช่ตัวนี้สวยนะเป็นเกียร์ manual
โอ้ตัวนี้เป็นตัว E เหรอเฮ้ย
หุ้ยหน้าเดิมนะ
โอเคนะ
แต่ไม่รู้จะไปพ่นฝาสีส้มทำไมไม่รู้แต่หน้าเดิมนะรถไม่มีชนครับเนี่ยสติกเกอร์อยู่ครบ
สายแปนแหลนเฮ้ยแต่สวยนะ
เป็นเกียร์ manual อันนี้เปิดอยู่ สองหมื่น
หายากแล้วนะครับเนี่ย
นะครับสองหมื่น
ถ้าคุณมองหารถมือสองไว้ใช้งาน
สยามอินเตอร์การประมูลหรือ เอส ไอ เอ
มีรถเข้าประมูลเริ่มต้นราคาหลักพัน
มีทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์
เกือบ หนึ่งหมื่น คันต่อเดือน ทั้งหน้าลานและระบบออนไลน์ แต่ถ้าคุณอยากขายและไม่รู้จะขายใคร มาส่งรถเข้าประมูลกับ เอส ไอ เอ ให้ราคาสูง เพราะเรามีลูกค้ากว่า สามหมื่น ราย ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง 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 ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้